ว่าจะเป็นสัตว์ป่าหรือว่าคนก็ล้วนแล้วแต่รู้วิธีการใช้ชีวิตเพื่อเอาตัวรอดจากสิ่งต่างๆได้ไม่แพ้กันจะต่างกันบ้างก็คือความคิดที่มีความละเอียดอ่อนมากกว่ากันส่วนเล่ห์เหลี่ยมนั้นก็อาจจะเทียบหรือเดาทางกันไม่ได้หากว่าอีกฝ่ายนั้นไม่รู้ตัวมาก่อนดังที่เคยได้ยินได้ฟังมานักต่อนักว่ามีพลานเข้าไปตายกลายเป็นเหยื่อให้กับสัตว์ป่ามามากมายตั้งแต่ไหนแต่ไรมานับไม่ถ้วน หรือแม้แต่พระธุดงคผู้ทรงศีลที่ชอบปลีกวิเวกหาความสงบในการบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ตามป่าเขาเก็เคยเสียถ่ามรณภาพกลายเป็นเหยื่อให้กับสัตว์ป่าเช่นกันโดยเฉพาะผืนป่าแนวตะเข็บชายแดนไทยพามา่าที่เป็นผื้นป่ากว้างใหญ่ไพศาลติดกันสองประเทศมีพลานทั้งสองฝั่งเข้าไปหากินโดยการล่าสัตว์และหาของป่ามาช้านานเรื่องราวลึกลับอาถรรพ์ต่างๆ ก็มีให้เล่าขานกันมามากมายหลายเรื่องรวมทั้งเรื่องของเสือสมิงที่แม้จะเคยมีพลานถูกเสือสมิงฆ่าตายไปหลายคนหรือแม้แต่เสือสมิงเองก็ถูกพลานฆ่าตายไปมากมายแต่มันก็ยังมีเกิดขึ้นมาอีกเรื่อยๆไม่รู้จักจบจากสิ้นเมื่อปีก่อนพลานเลืองที่เป็นพลานนมในหมู่บ้านแถบนั้นที่มีวิชาอาคมแก่กล้าไม่แพ้กับพลานรุ่นใหญ่ๆก็ได้ฆ่าเสือสมิงตายไปตนหนึ่ง หลังจากที่ไม่มีใครพบเห็นเสือสมิงมานานหลายปีแล้วครั้งนี้ก็ได้ข่าวว่ามีพรานถูกเสือฆ่าตายไปอีกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมารู้แต่ว่ามันเป็นฝีมือของเสือเพราะว่าล่างนั้นถูกคมเขี้ยวและเนื้อหนังถูกกัดฉีกกินไปหลายส่วนแต่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเสือธรรมดาหรือว่าเสือสมิงกันแน่เพราะว่าคนที่เคยเห็นมันก็ตายไปแล้วนอกนั้นก็ยังไม่เคยมีใครได้เห็นมันอีกเสือในผืนป่านั้นมีอยู่มากมาย หากแต่ว่ามันหากินอยู่ในป่าลึกแถบไหนที่มีพลานเข้าไปล่าสัตว์ก็มักจะไม่ค่อยพบเจอกับมันอาจจะเป็นด้วยเสียงปืนที่ทำให้มันตกใจจนหนีตายเข้าป่าลึกไปหมดจะมีกระแต่เสือที่มันเคยกินคนจนติดใจในรสชาติของเนื้อหนังมนุษย์และเสือสมิงเท่านั้นที่กล้าจะเสี่ยงกับกระสุนปืนเข้ามาหากินในถิ่นของคนแม้จะรู้ว่ามีเสือออกมาอาละวาด แต่ก็ไม่มีพลานคนไหนหวาดกลัวที่จะเข้าไปล่าสัตว์ป่าจะมีก็แต่ชาวบ้านเท่านั้นที่จะต้องพากันหยุดเข้าไปหาของป่าเพื่อความปลอดภัยของตนเองช่วงเวลานั้นก็ไม่มีพลานหรือชาวบ้านคนไหนเห็นพระธุดงเข้าไปในป่าแถบนั้นแม้แต่คนเดียวไปรู้อีกทีก็ตอนที่มีพลานเข้าไปพบพระธุดงนุนมท่านปรากฏอยู่ในป่าแล้วไม่รู้ว่าท่านเข้าไปปรากฏอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะไม่เห็นว่าจะออกไปรับบินทบาทจากชาวบ้านแถวนั้นแม้แต่ครั้งเดียวสังเกตจากช่องทางที่ท่านใช้เดินจงกรมขาดว่าท่านน่าจะอยู่มาแล้วหลายวันโชคดีที่ไม่มีเสือเข้ามาหากินอยู่ในป่าบริเวณนั้นแม้ว่าท่านจะปักกดอยู่ในป่าลึกพอสมควรพรานที่เข้าไปพบถึงแต่เข้าไปนิมนต์ให้ท่านออกไปจากป่าสกัก่อนเพราะว่าเวลานั้นมีเสือออกมาอาลวาดจนแม้แต่พรานเองก็ตายมาแล้ว พอพระธุดงหนุ่มได้ยินว่าเสือแทนที่ท่านจะตกใจท่านกลับทำสีหน้าเรียบเฉยสำรวมกิริยาไม่แสดงอะไรออกมาเหมือนว่าท่านจะไม่ได้กลัวเสือเลยแม้แต่น้อยพร้อมกับบอกพลานที่เข้าไปเตือนว่าไม่ต้องห่วงท่านรู้ว่าอะไรเป็นอะไรและคงจะไม่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงหากว่ามีอันตรายต่างคนต่างอยู่ไปไม่เบียดเบียนกันมันก็คงจะไม่มาทำร้ายตนเป็นแน่พระธุดงหนุ่มเปลงวาจาเหมือนกับว่า จะไม่เข้าใจกฎของธรรมชาติว่าความเมตตานั้นไม่สามารถที่จะทำให้สัตว์ร้ายอย่างเสือมันเข้าใจได้มันสนใจแต่จะล่าเหยื่อเท่านั้นแต่พลานผู้นั้นก็ไม่สามารถที่จะพูดจาหวานล้อมให้ท่านออกไปจากป่าได้จึงปล่อยให้ท่านปรากฏอยู่ในบริเวณเดิมก็คือยังดีกว่าท่านจะเข้าไปเสี่ยงภัยในป่าที่มีเสือออกหากินอยู่ก่อนที่จะกลาบลาออกไปจากป่าบริเวณนั้น เมื่อกลับออกไปจากป่าก็ได้บอกกับพลานและชาวบ้านว่ามีพระธุดง์เข้าไปปรากฏอยู่อย่าได้พากันเข้าไปรบกวนพอรู้ว่ามีพระธุดงเข้าไปปรกกฏหลุงขึ้นก็มีพลานที่จะเข้าไปล่าสัตว์ได้ผ่านเข้าไปเพื่อจะนําเอาอาหารไปถวายแต่ก็พบกับความว่างเปล่าเหลือไว้เพียงแค่ล่องลอยที่พระธุดงหนุ่มเคยปรากฏเท่านั้นก็เลยคิดว่าท่านคงจะย้ายออกไปแล้วเพราะได้ยินคําว่าเสือเขา้า ก็เลยพากันเบาใจว่าท่านคงจะไม่มีอันตรายจากเสือแล้วเวลานั้นก็ยังมีพลานที่เข้าไปล่าสัตว์ใช้โอกาสตามหาหล่องลอยเพื่อที่จะล่าเสือไปด้วยพลานยงเป็นน้องชายของหัวหน้าหมู่บ้านในสมัยนั้นนอกจากจะเข้าไปล่าสัตว์แล้วแกก็ยังทําหน้าที่แทนพี่ชายด้วยนั่นก็คือตามล่าเสือตัวนั้นให้ได้เพราะว่าพี่ชายไม่ค่อยชำนาญเรื่องป่าเหมือนกับตนแต่ก็ได้ส่งลูกใช้ ที่ยังเป็นพลานหนุ่มเข้าไปเป็นเพื่อนน้องชายด้วยมีอะไรจะได้คอยช่วยเหลือจะได้ไม่พลาดท่ากลายเป็นเหยื่อให้กับเสือไปอีกคนเพราะว่าพลานที่ตายไปบางคนแม้จะเก่งกล้าทั้งประสบการณ์และวิชาอาคมก็ยังกลายเป็นเหยื่อให้กับมันได้ง่ายๆไม่รู้ว่าเสียเล่เสียเหลี่ยมให้เสือฆ่าตายได้ยังไงพลานโยงพาหลานชายเข้าป่าไปตั้งแต่เช้าครั้งนี้ไม่ได้ตั้งใจจะล่าสัตว์แต่ต้องการจะตามหาหลองรอยของเสือ ว่ามันไปซ่อนตัวหรือว่ากบดานอยู่ในป่าบริเวณใดแน่มีโอกาสก็จะได้ฆ่ามันทิ้งเสียเมื่อใช้เวลาเดินเท้าหารล่องรอยด้วยความระมัดระวังจนบ่ายแก่ๆก็หาที่มัดห่างขึ้นเพื่อพักผ่อนโดยความเหนื่อยล้าไม่มีแม้แต่ล่องรอยของสัตว์ป่าที่ถูกเสือฆ่ากินหรือล่องรอยเท้าของเสือให้เห็นไม่ว่าบริเวณใดที่เหยียบย่ำเข้าไปแต่ด้วยความกว้างใหญ่ไพศาลของพื้นป่า หากว่าหาไม่เจอก็คงจะสุดวิสัยหรือไม่มันก็อาจจะพลาดถ่าถูกพลานคนใดคนหนึ่งขาตายเอาจนได้ในสักวันหนึ่งหลังจากมัดห่างเสร็จสับพลานโยงกับหลานชายกับพากันนั่งพักไม่ทันจะค่ำทั้งคู่ก็มองเห็นหญิงสาววิ่งหน้าตาตื่นผ่านนั่งห่างอยู่ไกลๆจนลับหายจากสายตาไปสองอาหลานมองหน้ากันแทบไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะยังไม่ทันจะค่ำ ขวาปืนสะพยย่ามรีบพากันปีนลงจากนั่งห่างทันทีคิดว่าหญิงสาวนั่นต้องวิ่งหนีเสือมานแน่ๆลงไปถึงพื้นก็ย่องตามหญิงสาวไปเพราะคิดว่าเสือมันต้องตามไปเช่นกันตามไปอยู่พักใหญ่ก็มาได้ยินเสียงร้องหรือว่าฝีเท้าของเสือแต่ก็ไปเจอกับหญิงสาวที่หมอบหลบซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ดยความที่เป็นห่วงพลานยงจึงได้ร้องถามไปว่าเป็นอะไรหรือไม่แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ เพราะเกรงว่าเสืออาจจะซุ่มอยู่ไม่ไกลหลานชายก็ถือปืนคอยระวังหน้าระวังหลังไปด้วยหญิงสาวไม่ได้ตอบอะไรแต่กระจงมองสองอาหลานตาเขม็ง่านยงรู้สึกแปลกๆกับสายตาคู่นั้นจึงลองหันปลายกระบอกปืนเข้าไปหาแต่หญิงสาวกลับทำท่าเหมือนว่าจะแยกเขี้ยวใส่ผานยงจึงสับไกป่งกระสุนปืนพุ่งเข้าใส่ร่างของหญิงสาวอย่างแม่นยำ ถึงกับหงยหลังพึงก่อนจะลุกปวดปลาดขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลานชายเห็นแบบนั้นก็ร้องเสียงหลงโดยความตกใจไม่รู้ว่าตกใจที่พลานยงหญิงหญิงสาวนั่นหรือว่านางยิงไม่เข้ากันแน่เสียงพานยงร้องบอกหลานชายให้หนีทั้งขู่จึงได้หันหลังวิ่งกลับมาทางนั่งห้างพร้อมกับหันไปยิงสกัดหญิงสาวนั่นเอาไว้เป็นระยะจนรอดกลับไปที่นั่งห้างได้สำเร็จโดยที่หญิงสาวนางนั้นไม่ได้ตามมา หลานชายถึงได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นผานโยงถึงได้เล่าให้ฟังว่าหญิงสาวนั่นน่าจะเป็นเสือสมิงหรือไม่กัอะไรบางอย่างแต่ไม่ใช่คนแน่ๆเพราะว่าสายตาของนางผิดกับมนุษย์ทั่วๆไปและที่ยังมั่นใจก็ตอนที่ยญิงมันไม่เข้านี่แหละลานสองอาหลานหล่อตายมาได้แต่ก็ะทำให้พระธุดงหน่มได้ยินเสียงปืนเข้าท่านก็เดินดิ่งเข้ามาบริเวณที่มีเสียงปืน เพราะว่าท่านเองก็ออกตามหาเสือที่ชาวบ้านบอกเช่นกันแต่ชาวบ้านคิดว่าท่านออกไปจากป่าแล้วหญิงสาวนั้นไม่ได้ตามพลานสองอาหลานไปไม่รู้ว่าเพราะอะไรหากว่านางเป็นเสือสมิงจริงๆก็แสดงว่านางยังอิ่มอยู่ไม่อยากจะล่าเหยื่อต่อพระธุดงหนุ่มเดินเข้ามาถึงบริเวณนั้นก็มองเห็นหญิงสาวนอนหมอบอยู่ใต้พุ่มไม้ท่านคิดว่านางคงจะบาดเจ็บ จึงได้เอ่ยปากถามไปว่าเป็นอะไรหรือเปล่าสีกานางลืมตาเห็นพระธุดงนุ่มก็ถามท่าทางสงสัยว่าพระรูปนี้มาได้ยังไงแต่ก็ตอบกลับไปว่าถูกยิงเมื่อครู่ใหญ่ๆนี้แต่ไม่เป็นอะไรและเหมือนว่านางจะคิดเล่หเหลี่ยมอะไรได้ขึ้นมาจึงได้บอกกับพระธุดงนุ่มว่าคนที่ยิงตนนั้นหนีขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ไม่ไกลจากที่นี่หากว่าท่านจะช่วยก็จะพาไป พระธุดงหนุ่มจึงขอให้นางพาไปหาพลานสองอาหลานที่อยู่บนนั่งห้างเมื่อไปถึงพลานโยงกับหลานชายก็แปลกใจว่าทำไมถึงได้มีพระธุดงคมากับหญิงสาวนั่นโดยที่ไม่มีอันตรายมาถึงพระธุดงหนุ่มกรถามไทยพลานทั้งสองว่าทำไมถึงได้ไปยิงหญิงสาวนางนั้นพลานโยงก็ว่านางคงจะไม่ใช่คนสังเกตจากสายตาและลองยิงมาแล้วกระสุนปืนไม่สามารถที่จะทำอะไรนางได้ เมื่อได้ฟังพระธุดงหนุ่มจึงว่าทำไมถึงยิงไม่เข้าละ่ะไหนโยมลองยิงให้อัตมาดูสิหญิงสาวได้ยินดังนั้นก็พง,งะมาได้กลัวกระสุนปืนแต่นึกโมโหพระธุดงหนุ่มลูกนั้นนางคงต้องการจะใช้เ,ลเหลี่ยมเพทุายให้พระธุดงหนุ่มหลอกล่อให้พลานทั้งสองลงมาเป็นเหยื่อด้วยจะได้มีเหยื่อไว้ให้กินอีกถึงสามลายด้วยกันแต่เหมือนว่าพระท่านจะรู้ได้โดยจิต แต่ไม่อยากจะกำลาบนางด้วยตัวเองจึงจะวานมือให้พลานทั้งสองจัดการมันเสียเพื่อความสงบสุขของชาวบ้านเองเพราะว่าท่านรับรู้ได้ว่าไม่มีใครสามารถที่จะฆ่ามันได้สิ่นเสียงของพระธุดงนุมพลานโยงก็ยกปืนยิงลงไปอย่างแม่นยำจังหวะเดียวกันกับที่หญิงสาวกระโจนเข้าใส่พระธุดงนุมพอดีแต่ก็ยังช้ากว่ากระสุนปืนของพลานโยงที่พุ่งเข้าไปที่กลางหัวของมันพอดิบพอดี แกไม่คิดว่าจะยิงมันเข้าแต่กระสุนกลับฝังเข้าไปในหัวของมันอย่างไม่น่าเชื่อจนล่างของหญิงสาวที่บัดนี้ได้กลายเป็นเสือลายผาดกอนไปแล้วกระเด็นออกไปจากล่างของพระธุดงหนุ่มที่เฉียดจะถูกกรงเล็บของมันไปท่านยังคงยืนนิ่งมีเสียงบริกรรมพึมพำพึมพำเบาๆพอให้ได้ยินเข้าใจว่าท่านคงจะบริกรรมคาถาอาคมบางอย่างให้กระสุนปืนของผานยงนั้น สามารถที่จะยิงนางเสือสมิงนั่นเข้าได้เมื่อถูกกระสุนปืนนางเสือสมิงก็ร้องคำรามลั่นโดยความเจ็บปวดและมโมโหลุกพปวดพลาดกระโจนเข้าใส่พระธุดงหนุ่มอีกครั้งอย่างรวดเร็วท่ามกลางความตกตะลึงของสองพลานพราะเกรงว่าพระธุดงหนุ่มจะเป็นอันตรายแต่จ,จู่ๆนางเสือสมิงก็ถล่มเลยรล่างของท่านไปพร้อมกับร่างของพระธุดงหนุ่มก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา พลานยงลีบคว้าปืนจากมือของหลานชายสับไกยิงลงไปทันทีกระสุนพุ่งฝังเข้าติกลางแสกหน้าของมันจนล่างของมันฟุบลงไปนอนกองกับพื้นดินพลานขาดใจตายจมกองเลือดทันทีฉับพลันหลังนางเสือสมิงถูกยิงตายความเมิดมิดก็เข้ามาปกคลุมทันทีราวกับว่าเมื่อคู่นี้ฟ้าคงจะเปิดโดยฤทธิอาคมของพระธุดงค์หนุ่มเป็นแน่ แกหลีบลลวงเอานาฬิกาแขวนที่คอมาดูถึงได้รู้ว่ามันสองทุ่มเข้าไปแล้วไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนั้นนางเสือสมิงนี่เล่เหลี่ยมเยอะนักที่ตอนแรกมันไม่ได้ทำอันตรายก็คงเพราะว่ามันอิ่มอย่างที่คิดไว้แต่เมื่อมีเหยื่อโผล่เข้ามาก็กะว่าจะได้เก็บเหยื่อไว้กินถึงสามลายเลยทีเดียวแต่สุดท้ายแล้วมันกลับต้องมาตายเอาซะเองหลุงเช้าหลังจัดการกับชิ้นส่วนเนื้อหนังของนางเสือสมิงแล้ว หลานสองอาหลานก็เดินตามหาพระธุดงหนุ่มไปทั่วป่าก็ไม่เจอพอกลับเข้าไปที่หมู่บ้านถึงได้รู้ว่าท่านแวะเข้ามารับบิณฑบาตแล้วขรลาออกไปจากป่าตั้งแต่เช้าแล้วเสือสมิงตัวล่าสุดตายไปชาวบ้านก็กลับมาใช้ชีวิตกันปกติอีกครั้งโดยที่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้อีกขึ้นเมื่อไหร พลานป่าล่าสัตว์ไม่ว่าจะเก่งก้ามากแค่ไหนก็ยอมเคยพลาดท่าถูกฆ่าตายด้วยสัตว์ป่าได้เช่นกันยิ่งเป็นชาวบ้านธรรมดาหรือว่าพลานที่ดอยประสบการณ์ด้วยแล้วนั่นหมายถึงเข้าไปฆ่าตัวตายโดยแท้เพราะว่าในผื้นป่านั้นใช่ว่าจะมีแต่สัตว์ป่าดูร้ายเท่านั้นอาถรรพ์เรื่องราวลึกลับต่างๆก็ยังมีอยู่มากมายเกินที่จะคาดคะเนได้นอกจากคนที่จะรู้จักหลบหลีกแล้ว ก็ต้องมีวิชาอาคมมากพอตัวหากผิดพลาดถึงจะสามารถพาเอาตัวเองรอดกลับมาได้ที่นางพวงหญิงสาววัยสามสตนตนต้องกลายไปเป็นพลานหาล่าสัตว์ป่าเลี้ยงครอบครัวที่มีทั้งพ่อแม่แก่ชราและลูกชายว้ยขวบเศษก็เพราะว่าผัวของนางที่เป็นพลานเช่นกันถูกสัตว์ป่าฆ่าตายอยู่ในป่าเมื่อปีที่ผ่านมานี่เองซึ่งสัตว์ป่าที่ว่านั่นก็คือเสือที่สำคัญ ยังไม่มีใครสามารถที่จะฆ่ามันได้แม้แต่คนเดียวนอกจากว่าเสือตัวนี้ถ่าทางมันจะฉลาดไม่ผิดไปจากมนุษย์และมันก็ไม่ได้ออกตามล่าเหยื่อพร่ำเพรื่อให้พบเจอได้ไง่ายๆพอผัวตายนางพวงก,ก็ต้องกลายเป็นหญิงใหม่ลูกติดและกลายมาเป็นพานเช่นเดียวกันกับชายชาติทั่วๆไปแต่ฝีมือและประสบการณ์ของนางนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าใครหรืออาจจะเก่งกล้ามากกว่าชายบางคนเสียดยซ้ําแม้จะเป็นหญิง แต่นางพวงก,ก็ไม่เคยกลัวอะไรไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าดุร้ายผูดป่าผีไพรหรือแม้แต่อาถรรพ์ต่างๆก็เพราะว่านางเองก็เป็นพลานที่เรียนรู้มาจากพ่อตั้งแต่ยังเป็นสาวรุ่นไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธหรือวิชาอาคมอย่างชำนาญยิ่งมามีผัวก็ได้เรียนรู้ไปจากผัวเพิ่มเข้าไปอีกพ่อของนางพวงก,ก่อนที่จะเกษียณอาชีพจากการเป็นพลานก็เคยล่าเสือสมิงมาแล้วตนหนึ่ง ที่ในอดีตก็เคยมีเสือที่ฆ่าชาวบ้านและพลานในแถบนั้นตายมันกินคนเข้าไปมากมายจนกลายเป็นเสือสมิงถึงขนาดว่าพลานสมัยก่อนนั้นยิงมันไม่เข้าเช่นกันเพราะว่ามันได้กินพระธุดงเข้าไปรูปหนึ่งเข้าใจว่าพระธุดงรูปนั้นท่านเองก็คงจะมียานบารมีสูงอยู่พอตัวแต่ทีย่ยอมให้เสือนั่นกินก็คงจะด้วยว่าท่านอาจจะสิ้นอายุไขหรืออะไรก็ไม่มีใครจะคาดเดาได้ และโดออยยานบารมีของพระหลูบนั้นเองก็เลยทําให้เสือสมิงตนนั้นมันมีฤทธิ์มากขึ้นแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่พ้นไปจากฝีมือของพ่อนางพวงที่มีวิชาอาคมแก่กล้าขั้นบรมบคูของพลานในละแวกนั้นที่ใครๆต่างก็ให้ความนับถือเพราะแกเคยบวชเรียนกับพระเกจิอาจารย์มาก่อนเมื่อสมัยหนุ่มๆก็เลยได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมความรู้มามากมายหลายขแขนง ด้วยความที่เป็นคนฉเฉลียวฉลาดหัวดีมากกว่าใครนางพวกจึงได้รับการถ่ายทอดความรู้ต่างๆมาจากพ่อมาอีกทีรวมแม้กระทั่งพลานอีกหลายคนในถิ่นละแวกนั้นก็เคยมาฝากตัวเป็นศิษย์ของพ่อนางพวงอยู่หลายคนการล่าเสือที่มีความเฉลียวฉลาดนั้นเป็นอันตรายมากอีกอย่างพลานส่วนใหญ่ก็ลงความเห็นกันว่ามันคงได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้วถึงได้รู้ความเคลื่อนไหวว่าบริเวณใดจะมีเหยื่อ หรือว่าใครที่มันสามารถที่จะล่าหรือหลบหลีกได้หลายครั้งก็ทําให้พลานแถบนั้นแปลกใจหากว่ามันเป็นเสือสมิงความเฉลียวฉลาดของมันก็คงจะไม่ใช่เสือสมิงธรรมดาแน่พ่อของนางพวงเองก็เคยบอกกับลูกสาวไว้แบบนั้นนางถึงต้องคอยสังเกตจับตาดูคนแปลกหน้าอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่ยามเมื่อเข้าไปล่าสัตว์ในปา่าหรือว่าตามหมู่บ้านในละแวกแถบนั้นแต่ก็ไม่มีอะไรเป็นที่น่าผิดสังเกต นี่ก็รวมปีกว่าเข้าไปแล้วที่ผัวของนางถูกเสือฆ่าตายแล้วก็ไม่สามารถที่จะตามล่ามันได้สำเร็จช่วงระหว่างปีกว่า,ก,วาก็ยังมีชาวบ้านและพลนันถูกมันฆ่าตายและลากไปกินอยู่หลายคนจนล่วงเข้ามาถึงปีนี้ซึ่งเป็นคืนเดือนดับไม่ว่าจะเป็นการทำพิธีการอะไรใดๆในค่ำคืนนี้จะมีอาถรรพ์อนุภาพรุนแรงเข้มขลังและตรงข้ามก็ยังเป็นค่าคืนที่น่ากลัว สำหรับการที่จะทำอะไรในช่วงค่ำคืนเดือนดับนี้ด้วยสิ่งลึกลับผูดผีปีศาจจะมีพลังเพิ่มมากขึ้นสำหรับพลานจะไม่พากันเข้าไปนั่งห้างค้างคืนเพื่อล่าสัตว์ป่าเพราะอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นได้แต่กับนางพวงนั้นแม้จะรู้เรื่องนี้ดีแต่นี่มันเป็นโอกาสที่น่าจะเสี่ยงหากว่าจะได้เจอกับเสือร้ายที่มันฆ่าผัวของนางตายจะได้สมใจสมแขนเสียทีเพราะหาโอกาสมานาน นางเข้าป่าไปตั้งแต่เที่ยงวันแต่เพียงผู้เดียวไม่มีพลานคนไหนเข้าไปในป่าแม้แต่คนเดียวหากผิดสังเกตว่ามีใครก็จะได้รู้ว่าคนผู้นั้นต้องมีอะไรผิดสังเกตแน่หาที่มัดห่างเหมาะที่คิดว่าจะเป็นทางผ่านไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านไหนก็ตามที่จะต้องผ่านมาทางนั้นโดยไม่ได้สนใจที่จะล่าสัตว์ป่าหลังจัดก,การมัดนางห่างเสร็จสับก็นั่งเฝ้ารอความผิดปกติอยู่จนดึกดื่นข้ามกลางความมืดมิด ของคำคืนเดือนดับจนมองอะไรแทบไม่เห็นแต่ก็ยังพอทำให้สายตาคุ้นชินความมืดได้บ้างแม้ไม่มากนักยังพอให้เห็นเงาหรือความเคลื่อนไหวได้ช่วงเวลานั้นหูของนางก็ได้ยินความเคลื่อนไหวของฝีเท้าซึ่งพลานทั่วไปย่อมรู้ดีว่าเป็นเสียงฝีเท้าของคนหรือว่าสัตว์เสียงฝีเท้านั้นมันเป็นฝีเท้าของคนแน่ไม่มีผิดกำลังเดินดิ่งมาจากทางหมู่บ้านใกลๆกัน แต่ด้วยความมืดมิดยังมองไม่เห็นความเคลื่อนไหวนั่นนางพวงยกปืนถือมั่นไว้คอยรอจังหวะว่าให้เป็นฝีเท้าของคนจะได้รู้ว่าเป็นคนซึ่งไม่ธรรมดาแน่เพราะว่าพลานทั่วไปคงไม่มีใครมาเดินป่ามืดมิดดึกดึกแบบนี้แถมว่าคืนนี้เป็นคืนอาถรรพ์เสียด้วยจนเสียงฝีเท้าเข้ามาถึงตายนางห่างก่อนจะเลยผ่านไปนางพวงจึงได้มั่นใจว่าเงาล่างนั่นเป็นคนแต่ไม่มั่นใจว่าใคร เพราะแม้ว่าจะเป็นพลานแต่ก็มาได้รู้จักกันทุกคนแถมยังอยู่คนละหมู่บ้านด้วยคล้อยหลังไปสิบกว่าเมตรนางก็สับไกปืนที่จ่อปลายกระบอกรอไว้อยู่แล้วเสียงปืนดังสนั่นล่างนั่นก็ล้มคว่ำลงไปกับพื้นนางพวงเงียบกิบแทบจะไม่ได้หายใจเพราะแสงไฟจากปลายปืนมาคู่ทําให้หน้ามืดจนมองอะไรไม่เห็นเข้าไปอีกหูได้ยินแต่เสียงล่างที่อยู่ด้านล่างลุกพวดพลัดและเดินไปมา มันคงจะมองหาคนที่ยิงแต่มองไม่เห็นด้วยความมืดแต่มันคงจะรู้แล้วว่าต้องมีคนอยู่บนต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่งแน่แต่บนต้นไม้นั้นมืดมิดไปด้วยใบไม้ที่ปกคลุมไปทั่วและนั่นนางพวงถึงได้มั่นใจว่าคนผู้นี้ไม่ธรรมดาจริงๆเพราะว่ากระสุนปืนไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เสียงฝีเท้าและเสียงพลําบนพื้มพํมพื้มพลพมพลด้วยอารมณ์งดหงิดถูกหลอบยิงเข้าแบบนั้นคงทำให้มันโมโหเดือดดาน สัญชาต,ตยาณสัตว์ร้ายในตัวที่คงเกิดขึ้นมาโดยวิชาอาคมของมันเองก็เปลี่ยนร่างของผู้ที่อยู่เบื้องล่างให้กลายเป็นไอไลพา,าดก่อนพอสายตาของนางพวงคุ้นชินกับความมืดอ,อีกครั้งถึงได้รู้ว่าคนผู้นี้เป็นเสือสมิงจริงๆอย่างที่คิดเอาไว้และด้วยวิชาอาคมที่แก่กาทําให้ร่างของเสือสมิงนั่นมันใหญ่โตจนดูน่ากลัวผิดธรรมชาติของเสือทั่วไปมาก มันพุ่งเข้าใช้เลี่ยวแรงอันมหาศาลด้วยลิตเดชดของอาคมขยมต้นไม้ที่วายใหญ่จนสั่นไหวต้นแล้วต้นเล่าหมายจะให้ผู้ที่อยู่ด้านบนนั้นตกลงมาให้ได้เล่นทำเอานางพวงต้องจับกิ่งไม้ด้านบนเอาไว้แน่นแต่มันก็ไม่รู้เมื่อมันย้ายไปต้นอื่นนางพวงรีบเอากระสุนปืนในยามออกมาบริกรรมคาถาอาคมครังที่พอเคยใช้ฆ่าเสือสมิงมาก่อนเป่าพลวดพวดลงไป ยัดใส่ลำกล้องแล้วกระสับไกปงแสงไฟจากปลายกระบอกปืนสว่างวาบกระสุนกระพุ่งเข้าไปที่กลางแสกหน้าของมันอย่างแม่นยำร่างของมันหงายหลังพึง่งแต่ก็มีเสียงลุกขึ้นมาร้องคำรามลั่นมันเห็นแล้วว่านางพวงอยู่บนต้นไม้นั่นแต่นางพวงไม่เห็นมันแสงไฟจากปลายปืนมาคู่ทำให้หน้ามืดสนิทอีกครั้งแต่ก็รู้ว่ากระสุนอาคมไม่ได้ทำให้มันตาย ครูเดียวก็มีเสียงมันกำลังปีนปลายขึ้นมาบนนั่งห้างโดยที่นางพวงยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อความคิดหนึ่งกระแวบ,บเข้ามาในสมองทันทีแม้ว่าพ่อไม่ได้สอนไว้แต่ก็พอจะรู้มาบ้างกระสุนปืนในายา่มถูกล้วงออกมาหลอดไปที่วางขาของตนเองสองสามครั้งซึ่งเป็นช่วงที่นางพวงก,กำลังเป็นรอบเดือนพอดีในคืนเดือนดับนั้นก่อนที่จะจับกระสุนปืนยัดเข้าใส่ลำกล้องหันปลายกระบอกลงไป จังหวะเดียวกับที่ผล่ลึกลับนั่นโผล่หน้าขึ้นมาใต้นั่งห้างพอดีแม้ว่าจะมืดแต่นางพวงก,กระสุนยิงลงไปได้พอเหมาะพอเจาะกระสุนพุ่งเข้ากลางแสกหน้าของมันระเบิดออกทางท้ายถอยหัวหายไปทั้งแถบมันร้องลั่นออกมาเป็นเสียงคนหล่นลงไปที่พื้นเสียงดังตับแล้วเสียงของมันก็เปลี่ยนเป็นเสียงเสือร้องคำรามลั่นป่ากระโจนหน้าทิ่มหน้าำํำวิ่งชนต้นไม้ต้นแล้วต้นเล่าก่อนที่จะเงียบสนิทลงไป นางพวงเข้าใจว่ามันคงจะสิ้นฤทธิ์ในที่สุดแต่ก็มองไม่เห็นก็เลยไม่รู้ว่ามันไปฟุบนอนตายอยู่ตรงไหนคืนอันมืดมิดไหลแสงจันทร์สาดส่องมันมืดไปจนฟ้าสางถึงเดียมองเห็นล่างของคนครึ่งเสือนอนตายจมกองเลือดอยู่ไม่ไกลขึ่งบนที่เป็นคนนั้นหัวแหว่งหายไปทั้งแถบแต่นางพวงไม่ได้รู้จักคนผู้นั้นก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครเมื่อลงมาจากนางห้าง ก็เห็นยามและข้าวของที่หล่นกระจัดกระจายอยู่บนพื้นเป็นของจำพวกเซนไหวและทำพิธีต่างๆคนผู้นี้คงจะเข้ามาทำพิธีชั่วร้ายอะไรบางอย่างอย่างที่ต้องกลายไปเป็นเสือสมิงนั่นแหละก็คงจะด้วยพิธีกรรมและวิชาอาคมพวกนี้นี่เองนางได้แก่แค้นให้กับผัวและชาวบ้านได้สมใจก็เลยทิ้งล่างของคนขึ่งเสือเอาไว้ให้ชาวบ้านและพลานคนอื่นๆได้มาเห็นกับตาของตนเองแบบนั้น รีบสาวเท้ากลับออกจากป่าทันทีต่อไปก็คงจะไม่มีเรื่องร้ายๆอะไรเกิดขึ้นมาอีก